ลุ้นกันต่อครับกับ Final Question of Top ไฟว์ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า พวกเราพร้อมไหม ผมเชื่อว่า ห้า ท่านบนเวทีพร้อมครับ ผมขออนุญาตถามอ่านคำถามให้ฟังถึง สอง รอบครับ ทุกท่านจะมีเวลาตอบ สี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นครับ ถ้าเกิดเกินตรงนั้นไปไมค์จะดับลงทันที คำถามคำถามมีตามนี้ครับ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ทำให้ตึกสตงที่มีมูลค่ากว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทที่กำลังก่อสร้างถล่มลงเพียงตึกเดียวอย่างง่ายดาย ในขณะที่ตึกอื่นๆที่กำลังก่อสร้างมากมายในกรุงเทพยังคงมั่นคง ซึ่งสัมปทานในการก่อสร้างตึกสตงนี้จัดทำโดยบริษัทของไทย และมีบริษัทจีนเข้ามารับช่วงต่อในการก่อสร้าง ตามข้อกำหนดบริษัทรับเหมาจะต้องรับผิดชอบค่าก่อสร้างให้ใหม่ คุณคิดว่าควรจะมีบทลงโทษอะไรเพิ่มเติมและลงโทษโดยมาตรการใด เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้มีผู้เสียชีวิตอีกมากมายรวมไปถึงเสียภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างใหญ่หลวง รวมไปถึงเกิดข้อสงสัยในการจัดซื้อจัดจ้างอย่างมากมายที่เกิดขึ้น ขออนุญาตอ่านอีกรอบหนึ่งครับ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ทำให้ตึกสตงที่มีมูลค่ากว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทที่กำลังก่อสร้างถล่มลงเพียงตึกเดียวอย่างง่ายดาย ในขณะที่ตึกอื่นๆที่กำลังก่อสร้างอย่างมากมายในกรุงเทพยังคงมั่นคง ซึ่งสัมปทานในการก่อสร้างตึกสตงนี้จัดทำโดยบริษัทของไทยและมีบริษัทจีนเข้ามารับช่วงต่อในการก่อสร้าง ตามข้อกำหนดบริษัทรับเหมาจะต้องรับผิดชอบค่าก่อสร้างให้ใหม่ คุณคิดว่าควรจะมีบทลงโทษอะไรเพิ่มเติมและลงโทษโดยมาตรการใด เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้มีผู้เสียชีวิตอีกมากมายรวมไปถึงเสียภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างใหญ่หลวง รวมไปถึงเกิดข้อสงสัยในการจัดซื้อจัดจ้างอย่างมากมายที่เกิดขึ้นด้วย เชิญท่านแรกตอบครับ มิสแกรนด์ลำพูน
ค่ะบทลงโทษนะคะที่แบมอยากจะให้เพิ่มขึ้นมาคือแบ็คลิสต์กับองค์กรที่เกี่ยวข้องทุกองค์กรค่ะและแบมจะบอกนะคะว่าเรื่องนี้รัฐไม่ควรปล่อยวางไว้ค่ะเพราะว่าเราก็คือมนุษย์คนหนึ่งเราประชาชนคนหนึ่งที่อยากได้ความเป็นธรรมและความปลอดภัยนะคะและแบมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้นะคะสูญเสียคนไปมากมายแล้ว รัฐบาลค่ะคุณยังจะปล่อยไว้อยู่อีกเหรอคะ คุณต้องเร่งแล้วค่ะทำให้มันเป็นรูปธรรมให้พวกเราได้เห็นไม่ใช่เพียงแค่ลมปากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ท่านต่อไป มิสแกรนด์ขอนแก่น
ก่อนอื่นเอ็มขอให้ทุกคนร่วมไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ และข้อต่อมาคือเอ็มต้องการให้ blacklist เช่นกันกับบริษัทที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด เพราะนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้วกับประเทศของเราคือการสอดไส้สัมปทานนั่นเอง เอ็มรู้ว่ามันอาจจะเป็นคำตอบที่ดูไร้เดียงสา แต่เอ็มต้องการให้จำคุกตลอดชีวิตกับใครก็ตามที่เป็นต้นเหตุของการที่ทำให้ตึกถล่มนี้ เพราะว่าอิสรภาพของคุณที่ถูกพรากไปไม่อาจเทียบได้กับลมหายใจเดียวของบุคคลผู้เป็นที่รักในครอบครัว และที่สำคัญคือเราควรทำให้เป็นเยี่ยงอย่างไม่ให้ประเทศของเราเป็นตัวตลกในสายตาชาวโลกที่จะเข้ามาโกงกินประเทศของเราได้อีกค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเอ็มอยากจะบอกว่าภาษีที่จะสร้างใหม่เอาไปตรวจสอบทำระบบแจ้งเตือนเพื่อคนไทยทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ ท่านต่อไป มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร
คณาอยากฝากถึงรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ผู้ที่มีอำนาจทางด้านกฎหมายทุกท่านนะคะ ฟังทางนี้ค่ะ คณาอยากมีกฎหมายในรูปแบบที่ชัดเจนค่ะ นั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะ ผู้จัดสร้างและผู้ประมูลประมูลค่ะ ต้องเป็นคนเดียวกันค่ะ เพราะว่านี่แหละค่ะ มันเกิดการทุจริตมากมายค่ะ จากการที่ว่าผู้ประมูลและก็ผู้จัดสร้างนะคะ เป็นคนละคนกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ บทลงโทษของคณานั่นคือการทดแทนสินไหม แล้วก็ทดแทนผู้เสียหายทั้งหมดนะคะ ทั้งเสียชีวิต และก็นะคะที่มีในเรื่องของนะคะของแบบ การทุจริตคอร์รัปชันนะคะ ขอให้ retire แล้วก็ขอให้เรื่องนี้นะคะ ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอเชิญมิสแกรนด์ภูเก็ต
งบประมาณ สองพัน กว่าล้านที่นำมาสร้างตึกนี้เนี่ยจริงๆแล้วใต้ตึกนั้นมันมีอะไรกันแน่ล่ะคะ ในขณะที่ตึกเก่าทั่วประเทศไทยเนี่ยยังไม่ถล่มเลยดังนั้นท่านนายกคะรีบเร่งตรวจสอบและทำให้เห็นว่ารัฐบาลในชุดของคุณเนี่ยตั้งใจขึ้นมาทำงานเพื่อประชาชนคนไทยจากหัวใจจริงค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะให้ลงโทษนะคะนอกจากแบ็คลิสต์แล้วจำคุกตลอดชีวิตและให้ออกมารับผิดชอบออกมาเปิดหน้าค่ะเพราะว่ามีคนตายเท่ากับว่ามีคนทำค่ะฝากด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่พูดเก่งไม่ใช่แค่สัมภาษณ์เก่งแต่รบกวนทำให้เห็นเป็นรูปธรรมด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ และมิสแกรนด์ลำปาง
งบประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาท หลังจากที่ตึกสตงถล่มลงไป เราพบว่าโครงสร้างของตึกเป็นแบบพื้นไร้คาน นั่นหมายถึงการเอาเสาค้ำพื้นไว้เท่านั้น ทำให้ไม่สามารถแข็งแรงเท่ากับโครงสร้างเดิม และไม่สามารถต้านทานแผ่นดินไหวไว้ได้ เรื่องน่าสลดใจกว่านั้นคือในเมียนมานะคะ สะพานที่ถล่มไปเนี่ยก็เกิดจากการรับเหมาของกลุ่มนายทุนจีน และไทยก็อนุญาตให้บริษัทนายทุนจีน China Railway หนึ่งศูนย์หนึ่ง เข้ามามีอิทธิพลในการสร้างนักบทบาทตรงนี้ อยากฝากถึงรัฐบาลให้ลงโทษกลุ่มบุคคลที่อนุญาตให้นายทุนจีนสีเทาเข้ามามีบทบาท และไม่อนุญาตให้คนไทยก็ตามที่อนุญาตให้คนจีนสีเทาทำแบนออกจากระบบทำงานราชงานหลวง รีบแก้ปัญหานะคะ อย่าให้คนว่ารัฐบาลได้ว่าเป็นวัวตาย วัววัวเลาะ วัวหายวัวหาย ล้อมคอกค่ะ
และนี่คือคำตอบคำตอบของพวกเธอทั้ง ห้า คนเลยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบหนึ่ง เก่งมากๆทุกท่านเลยจริงๆครับ ช่วงนี้ครับเราจะพักกันอีกรอบหนึ่งครับ ช่วงหน้าทราบแน่นอนครับว่า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า จะเป็นใครสักครู่เดียว